เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เถียงนาน้อยข้างกองฟางของเราอีกแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศฝนตกลินๆแบบนี้เราต้องมาหาอะไรสดร้อนๆนะคะวันนี้ตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้าซึ่งก็เช้ามากๆเลยค่ะทุกคนตื่นมานะคะบรรยากาศก็ดีมากๆวันนี้ก็ออกมานาเหมือนเดิมวันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินนะคะ
วันนี้ วัตถุดิบ
ของเราก็มีไม่เยอะนะคะมีอะไรที่เหลืออยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมาทำส่วนขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาตำกระเทียมกันก่อนนะคะ
สาวหล่าจะใช้กระเทียมกลีบเล็ก
นะคะทุกคนจะไม่ใช้กระเทียมจีนเพราะว่ากระเทียมจีนจะไม่ค่อยหอมนะคะและที่สำคัญน้ำเขาจะเยอะเวลาเอาไปเจียวมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะตำทุกอย่างให้ละเอียดไปเลยค่ะหลังจากนั้นให้ทุกคนนำไปใส่กระทะนะคะก็จะใส่แบบนี้ก่อนที่จะเอาไปตั้งไฟนะคะเสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปสักเล็กน้อยค่ะเทน้ำมันลงไปในกระทะหลังจากนั้นก็เอาไปตั้งไฟนะคะใช้ไฟกลางในการเจียวนะคะทุกคนห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะว่าห้ามใช้ไฟแรงเจียวไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ากระเทียมของเราเนี่ยสีประมาณนี้นะคะไม่ต้องให้เขาเหลืองมากเทคนิคในการเจียวกระเทียมให้หอมนะคะและก็ไม่ขมให้เจียวได้สีประมาณนี้ไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสุกทีหลังอีกค่ะก็จะได้หน้าตากระเทียมเจียวของเราแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเข้าสวนนะคะไปเก็บผักกันค่ะเดี๋ยวจะมาเก็บผักชีนะคะแล้วก็ต้นหอมชีแปลงนี้รู้สึกว่าแม่จะหว่านทีเกินไปนะคะต้นเขาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะต้นเล็กๆแต่ว่าแก่แล้วนะคะทุกคนสาวหลาก็จะดึงรากเขาขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะเอารากเขาเนี่ยไปตำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะพอเราได้รากผักชีมาแล้วนะคะก็จะมาตำรวมกันกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะตำรวมกันก็จะได้สามเกลอเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ตั้งหม้อไว้แล้วค่ะหลังจากนั้นก็จะใส่สามเกลอลงไปตามด้วยเห็ดหอมนะคะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยน้ำซุปของเราจะได้หอมค่ะ
ก็ ย้ำ เทค ก็ ผัก เสร็จแล้วก็ใส่
ใส่ไก่ลงไปนะคะก็จะมีโครงไก่แล้วก็ตีนไก่นะคะแล้วก็ตามด้วยน่องไก่ค่ะมีวัตถุดิบแค่นี้ใส่แค่นี้นะคะไม่มีเลือดไก่นะคะทุกคนหัวไชเท้าก็ไม่มีค่ะสาวหลาจะใส่เป็นฟักแทนนะคะก็ปอกเปลือกแล้วก็เอาไส้ข้างในเขาออกนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเอาฟักเนี่ยไปใส่นะคะน้ำซุปของเราจะได้หวานค่ะ
และ ก็จะเพิ่มความ
กลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเราด้วยการใส่น้ำกระเทียมดองนะคะหนึ่งแก้วตามด้วยน้ำตาลกรวดนะคะสักเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ใส่คนอซุปก้อนลงไปสองก้อนค่ะ
เสร็จแล้วก็จะ
ปรุงรสชาติเพิ่มด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวนะคะลงไปประมาณ สองถึงสาม ทัพพีค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะสามทัพพีประมาณนี้นะคะเพื่อเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับน้ำซุปของเราค่ะ
เราจะปรุงรสชาติ
ชาติแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงทีหลังได้ก็จะเคี่ยวเขาเอาไว้แบบนี้จนกว่าไก่ของเราจะเปื่อยได้ที่นะคะ
ระหว่างที่เรารอให้ไก่ของเรา
เปื่อยและน้ำซุปได้ที่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักแล้วก็เส้นไว้รอสาวหลาจะใช้เป็นเส้นหมี่ขาวนะคะเอามาแช่น้ำให้นิ่มเสร็จแล้วก็พักเอาไว้สะเด็ดน้ำนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาเตรียมหั่น
ผักผักวันนี้ก็มีเหลือในตู้เย็นก็จะมีกะหล่ำปลีนะคะตามด้วยผักกาดขาว
แล้วก็มาซอยต้นหอมผักชีเอาไว้
นะคะหอมผักชีที่เก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี่แหละค่ะทุกคนก็หอมดีมากๆเลยนะคะ
เตรียมทุกอย่างเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวสาวหลาจะพาทุกคนเนี่ยไปลวกเส้นก่อนนะคะในขั้นตอนนี้ให้ทุกคนใส่น้ำลงไปพอประมาณตั้งหม้อให้เดือดพอหม้อเดือดแล้วก็นำเส้นที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะนำไปลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเขาขึ้นมาให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเส้นหมี่ที่เราลวกไว้เนี่ยเอาไปคลุกกับน้ำกระเทียมเจียวนะคะเส้นเอาไว้แบบนี้เส้นของเราจะได้มีความหอมและเส้นก็จะไม่ขาดและที่สำคัญเขาก็จะไม่ติดกันเป็นก้อนด้วยนะคะ
ลุก
พักเอาไว้ก่อนเสร็จแล้วก็จะมาลวกผักก่อนจะลวกก็ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลวกเราจะไม่ลวกสุกเท่าไหร่นะคะ เอาพอให้เขากรอบๆค่ะ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ บอกแล้วว่าวันนี้เครื่องก็จะไม่ครบนะคะ ก็จะมีผักประมาณนี้เสียดายมากๆ ไม่มีมะระแล้วก็ถั่วงอกนะคะ ผักบุ้งก็ไม่มีค่ะหม้อน้ำซุปแล้วก็ไก่ของเรานะคะ
ส่วน
ก่อนหน้านั้นก็ตั้งหม้อเอาไว้จนน้ำของเราเดือดได้ที่ และไก่ก็เปื่อยได้ที่ น้ำซุปก็นัวมากๆ สาวหลาได้เติมถ่านลงไปหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้ความเปื่อยที่พอดีเลยค่ะถึงว่าเครื่องจะไม่ครบแต่หน้าตาก็น่ารับประทานอยู่นะคะ
แต่
ทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วสาวหลาก็จะจับเส้นในถ้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ผักลงไป ผักเยอะๆเส้นน้อยๆ อร่อยดีนะคะแล้วก็ตักน้ำซุปแล้วก็ขาไก่น่องไก่นะคะ
เสร็จ
เอาได้ตามใจชอบใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงกันบ้างคะ
มี
ถ้าเกิดว่าใครเห็นดึกๆเนี่ยสาวหลาต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะสาวหลาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เวลา
ชอบเจียวกระเทียมเอง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหอมกว่าที่เขาเจียวขายนะคะจะใส่ลงไปประมาณสองช้อน
ก็
หลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะจริงๆแล้ววันนี้สาวหลาทำพริกผัดมาด้วยนะคะ
จริงๆ
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าสาวหลากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าท้องว่างๆกินลงไปเนี่ยปวดท้องทันทีเลยค่ะก็สำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราวันนี้นะคะ
ก็
ถึงแม้ว่าเครื่องจะไม่ครบ แต่ก็อร่อยไม่แพ้ร้านที่เขาทำขายเลยนะคะสำหรับวันนี้สาวหลาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมมากๆ
แต่
เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ